สวัสดีค่ะครูลี่สอนอีเดียมนะคะอีเลียม อีเดียมค่ะ วันนี้ครูลี่จะมาบอกถึงวิธีการใช้แอปพลิเคชันตัวหนึ่งค่ะ ที่ครูลี่ใช้ในการตัดต่อคลิปบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือโปรแกรมตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวครูลี่ จะวงให้ นั่นก็คือโปรแกรม นี่เลยค่ะ มันคือ KineMaster นะคะสำหรับคนที่มีแอปพลิเคชันมีมือถือที่เป็น Android นะคะ ก็มาเลือกที่ Play Store เหมือนคลี่นะคะ แต่ถ้าใครมี iOS ก็ต้องไปเลือกที่อะไรคะ App Store ใช่ อ่าเราก็พิมพ์เลย K I N E มันก็จะขึ้นเลยนะคะ อย่างครูเลียโหลดไว้แล้ว มันก็จะขึ้นว่าให้ครูเลีย Open นะคะสำหรับใครที่ไม่มีก็ install เลยค่ะ ใช้พื้นที่นิดเดียวเองนะคะ แต่ว่าแอปเนี้ยมีประโยชน์มากมายในการนำเสนอหรือนะคะ หรือไม่นำเสนอก็ได้ค่ะ หรืออยากจะมี เอาไว้ตัดต่อช่วงเวลาพิเศษพิเศษนะ เป็นโปรแกรมฟรีนะคะ ใช้งานได้เลย อ่ะครูลี่ Open นะคะ เขาก็จะเปิดหน้าจอมาแบบนี้นะคะ อ่ะครูลี่ขอปรับ ด้านหน้า อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะของ KineMaster แล้วก็นะคะ เห็นด้านนี้ไหมเอ่ย ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวครูลี่จะวงไว้ให้ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ มันคือปุ่มที่เรียกว่า setting นะคะ ปุ่ม setting นี้นะคะ เราจะกดเข้าไปในการใช้งานครั้งแรกค่ะ เพื่อที่จะเซตว่านะคะ เราต้องการนะคะ capability ของคลิปหรือ หรือคลิปนั่นแหละ เป็นคลิปนั่นแหละที่เราจะโพสต์นะคะ ว่าให้ได้ความชัดเท่าไหร่ของคูลี่กดไปแล้ว มันก็จะได้อยู่ที่ เอช ดี อะนะคะ ของหลายๆคนก็ลองกดดูนะคะ คูลี่ก็จะกลับไปที่หน้าสร้างงาน สำหรับหน้าสร้างงานนะคะ เราก็เลือกตรงนี้ได้เลยค่ะอ่ะคูลี่ เลือกตรงนี้ค่ะ บวกค่ะทุกคนค่ะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ บวกบึ๊ฟเข้าไปค่ะ จอจะมีอยู่ สาม แบบค่ะ คือแบบ สิบหกต่อเก้า อันนี้เป็นแบบที่ Facebook กับ YouTube เขาใช้กันนะคะ ส่วน เก้าต่อสิบหก ก็จะเป็นแนวตั้ง แนวตั้งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า vertical vertical นะคะ สำหรับแนวนอนภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรคะ horizontal และนี่ก็คือ square นะคะ เป็น square ครูลี่จะเลือก สิบหกเก้า ค่ะ ครูลี่เลือก สิบหกเก้า นะคะ เอาละค่ะ เราจะมาสร้างงานพร้อมๆกันนะคะ เรามาดูก่อนว่าในแอปนี้มีอะไรบ้าง อันดับแรกค่ะ มี media ค่ะ media ก็คือไฟล์รูปภาพในมือถือของเราทั้งหมดนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ Layer ค่ะ Layer จะมีพื้นที่การทำงานให้เรามี เอ่อ เขาเรียกมี เอฟเฟกต์ต่างๆให้เราเล่น Voice คือเราต้องกดอัดเสียง Audio คือใส่เพลงนะคะ นึกไม่ออกบอกไม่ถูกเราเข้าไปทำพร้อมกันเลยค่ะ อย่างเช่นครูลี่จะเลือกเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ เวลาโหลดมามันจะได้สั้นๆ อ่า ครูลี่เอาทริปไปทะเลนะคะ เราเลือกได้เลยค่ะว่าเราอยากให้เขายาวเท่าไหร่นะคะ ก็คือความยาวนะคะ ไม่ได้เลือกว่าให้ยาวเท่าไหร่ เออ ความยาวค่ะ ความยาว เพราะเราเอาแล้วเราก็เลือกเลยค่ะ คลิก พอเราเอานะคะ พอเราจะเอาเราก็คลิกถูกค่ะ แล้วก็เราก็เลือกอีกรูปค่ะ เพื่อที่จะมาสร้างเนื้องานกันนะคะ เอาเป็นรูปลำไทย รูปนี้ครูลี่ลำไทยตอนงานปีใหม่ที่ผ่านมา แล้วก็เวลาที่เราจะเอางานเราก็คลิกตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ ถูกค่ะ อ่า เราคลิกเลยค่ะ ทีนี้เรามาใส่เอฟเฟกต์งานกันค่ะ แต่จิ้มไปที่รูปภาพดูนะคะ เลือกได้เลยค่ะว่ากรรไกรคือตัดนะคะ เราจะตัดไหม เราไม่ตัด เราก็ อันนี้ก็คือครอบตัดค่ะว่าจะเอาขนาดภาพเท่าไหร่อะนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะ อ่า การหมุนรูปภาพอะนะคะ แล้วก็มาอันนี้ค่ะ อันนี้น่าเล่นมาก เป็น เอฟเฟกต์ค่ะ อย่างเช่นเราอยากจะได้คำพูด บัฟเข้าไป อ่า เอาเป็นแนว comic ก็ได้นะคะ title ก็เป็นอะไรคะ trip นะคะ สมมติคุณจะเขียนว่า trip at beach อ่า trip ที่ไหนเอ่ย trip ที่ทะเล ปึ๊บ โอเค ครูลี่ก็เลือกโอเคค่ะ เท่านี้เองค่ะ มันก็จะเป็นคำ ถ้าอันนี้เราไม่ชอบนะคะ เราไม่ชอบ เราก็เลือกอะไรคะ เราก็เปลี่ยนได้ค่ะ เป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ อ่า ลองดูค่ะ อันนี้สวยไหม อ่า หรือว่าจะเป็นแบบสีเขียว เออ ก็น่ารักดีนะ หรือจะเป็นอันนี้ หรือจะเป็น เป็นอันนี้เลย อ่า โอเค เอาอันนี้ดีกว่านะคะ แล้วแน่นอนค่ะ มีนี้ก็ต้องมีเสียงค่ะ ครูลี่ แต่ตรงตัวล่างนะคะ เอส เอฟ เอ็กซ์ Asset นะคะ จะเป็นเสียงแบบสั้นๆค่ะ อ่า เป็นเสียงมือค่ะ เอาเลยค่ะ เราตัดได้นะคะว่าจะให้เสียงสั้นแค่ไหน หรืออยากจะให้เสียงมันดังแค่ไหนนะคะ เบาแค่ไหนเราปรับได้หมดเลยค่ะ โอเค ครูลี่ได้แล้ว ทีนี้ค่ะ เลื่อนมาค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น transition effect ค่ะ เวลาที่จะย้ายจากภาพหนึ่งหรือคลิปวิดีโอหนึ่งไปอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะคะ เราอยากจะได้รูปแบบไหน สมมติครูลี่อยากจะได้แบบเป็น cubic อ่า หมุนไปแบบนี้แล้วก็ได้เลย ส่วนตรงนี้ค่ะ เรามาเล่น layer อื่นๆกันนะคะ Media ค่ะ เป็นการเพิ่มภาพอีกภาพหนึ่งเข้าไปซ้อนในภาพเดิมนะคะ แล้วเราก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปได้ ให้มันกระพริบ เออ ลองดูค่ะ แล้วก็ให้มันกระพริบแป๊บหนึ่งเพื่อเป็นการเล่นชั้นตัดทิ้งนะคะ อ้าว โอเค แล้วก็เราลองมาเลือกสติกเกอร์ตัวอื่นค่ะ สติกเกอร์ตัวอื่น ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ overlay นะคะครูลี่อยากได้อะไรที่ ตรงนี้เราดาวน์โหลดได้เลยครูลี่อยากได้อะไรที่ระยิบระยับจะได้เหมาะกับชุดไทยปุ๊บ อ่า บาฟเข้าไปเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เราลองเช็คงานเราดูค่ะ นี่เลย อ้าว โอเค พอถึงตรงนี้มันเงียบใช่ไหมคะทุกคนคะ เราสามารถเพิ่มเพลง ตรงไหนเราอยากให้มีอะไรเราเพิ่มได้หมดเลยนะคะ อันนี้ครูลี่ก็รอโหลดเพลงแป๊บหนึ่งเครื่องครูลี่จะช้าๆหน่อยค่ะ เพราะว่าใส่ข้อมูลไปเยอะแล้ว แต่มันก็โอเคอยู่เนาะ พอได้เนาะ พอได้เนาะ เออลองดูนะคะ ปึ๊บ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 โหลด delay จะละเหมือนตัวครูลี่แหละ ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็คือมืดแล้วนะคะ ดูด้านนอกไม่รู้กี่โมงแล้ว มืดแล้วแหละ ยังไม่กลับบ้านกลับช่อง ปึ๊บนะคะ โอเค เสร็จแล้วตัดทิ้งอันที่ไม่ได้ใช้นะคะ ปึ้ง อ่า มาถึงจุดสำคัญแล้วค่ะ เราได้งานแล้ว แล้วเราจะเอางานออกมา อุ๊ปส์ แล้วเราจะเอางานออกมาทำอย่างไรนะคะ นี่เลยจ้า เห็นปุ่มนี้ไหมคะ เออ เป็นสามเหลี่ยม เราไปเอางานออกกันค่ะ คลิกเลยจ้ะ คลิกเลยจ้า อ่า งานจะออกมาแล้วนะคะ ตรงนี้มีให้เลือกนะคะว่าจะได้แบบไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเลื่อนได้ค่ะทุกคนค่ะ บึ๊บ บึ๊บ เห็นไหมคะ เราจะรู้ว่าเราต้องการ คุณลี่เลือกสูงสุดเลย แล้วก็กด export ค่ะ จุดุง จุดุง จุดุงนะคะ โปรแกรมนี้นะคะ คุณลี่ใช้ตัว X Recorder นะคะ ในการเขียนหน้าจอนะ ระหว่างรอนะ เราก็มาวาดหน้าตัวเองนะคะ ปึ้ง ปึ้งนะคะ อืม เออ <laughs> อันนี้นะคะ เอาไว้ใช้เขียนหน้าจอได้นะคะ ครูลี่มีแค่ปากกาแท่งเดียวนะคะ ที่เอาไว้เขียน ตรงนี้ก็คือใช้หน้าจอมือถืออัดเลยนะคะ โอเค almost done แล้วนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จริงๆอ่ะ อ่า ถ้ามือถือใครที่ความจำเยอะ ข้อมูลน้อยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเสร็จเร็วมาก วิว ดาวน์โหลดเสร็จเลย แต่ของครูลี่อ่ะมัน มันเหนื่อยแหละ เหนื่อยเหมือนเหมือนเหนื่อยเหมือนเจ้าของอ่ะมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โอเค เห็นไหมคะ อันนี้เนี่ย นอกจากมันจะอยู่ตรงนี้แล้วอะนอกจากมันจะอยู่ตรงนี้แล้วอะใช่ไหมคะ มันเจ๋งที่สุดคือมันเข้าไปในโฟลเดอร์ Gallery ของเราเลยนะคะ เข้าไปดูกันค่ะ อึ๊บนะคะอ่ะ เข้าไปเช็คไฟล์รูปภาพกันป้าบเข้ามา โอเค จึงอ้าว play วิดีโอสิคะ ลองดูนะคะว่าจะเป็นหนังที่เราตัดต่อพร้อมๆกันหรือเปล่า โอเค เสียงมาแล้ว อ่า เห็นไหมคะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ ลองเล่นดูนะคะ แล้วก็ได้ผลยังไงก็มาบอกครูลี่บ้างนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย